หามสองได้ เปิดเลย
มันเป็นตาย้านบ่
หนึ่งสองสาม
ว้าว พี่น้องอ่าพี่ช้างว่าตัวใหญ่แท้นี่
กั้นใจซื้อเนาะนี่เนาะแบบเบิดเนื้อเบิดตัวเลยบ่มีหยังเลยรถจักรรถเก๋งขายหมดเลย
บอกอายขายรถมอเตอร์ไซค์นะพี่น้องมาซื้ออัน
แม่น
ขายเบิดเลยขายทุกอย่างบัดนี้
เครื่องบดอาหาร
ขายรถจักรเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้น้องโตเกียวกาสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งเบาอายเนาะเพิ่นเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรพอเพียงพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นน่ะเป็นลูกชายคนเดียวเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบว่าพอเพียงแบบให้ได้กินได้ใช้อยู่ภายในครอบครัวเพิ่นจั่งบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่บ่อนอื่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ชายผู้เดียวในครอบครัวเนาะเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยก็ว่าได้พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวอ้ายเพิ่นได้ซื้อแหนแดงมาแต่ท่าแขกเนาะ แล้วก็มีมันต้นไข่พี่น้องเราสิพาไปเบิ่งเนาะ นี่ แล้วก็เพิ่นได้อันต้นมะพร้าวมาปลูกนำได้พี่น้องนี่ต้นมะพร้าวเพิ่นสิเอามาปลูก เพิ่นว่าว่าปลูกไปอย่างละเล็กละน้อยก่อนพี่น้อง อันนี้ก็เป็นมันต้นไข่เฮานึ่งกินมื้อเช้านี้พี่น้องเอ้ยมันต้นไข่เพิ่นเอามาแต่ท่าแขกนี่ น้องโตเกียวก็คิดอยู่แล้วอยากปลูกมันต้นไว้กินในครอบครัวนะพี่น้อง แล้วก็ถ้ามันหลายก็เอาไปขายเนาะ นี่ มันต้นไข่นะเพิ่นสิเป็นสีเหลืองพี่น้องเวลาที่อันหัวเพิ่นออกมาเฮานึ่งมื้อเช้านี่แซ่บๆน้องโตเกียวก็ต้มกะทิใส่น้ำตาลพี่น้องมื้อเช้านี้กินแซ่บเหนียวคัก แล้วก็สิพาไปเบิ่งแหนแดงพี่น้องบ่าวอ้ายเพิ่นซื้อมาขยายพันธุ์เนาะ นี่
กระซามหนึ่ง
อืมน้อยๆเดี๋ยวนี้ เลี้ยงแหนแดงไว้เลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวอ้ายเพิ่นจะเอาไก่ไข่มาเลี้ยงพี่น้องเพิ่นก็จะลองเอามาเลี้ยงก่อนเนาะเริ่มต้นเล็กน้อย
แม่นแล้วสิพาโตเกียวไปเบิ่งแนวหนึ่งนะแนมเนาะย่างไปทางนี้
อิหยัง
ย่างไปทางนี้ เออ
คืออะไร
ในกระถางนี่นะนี่นี่นี่เออ
นี่ อิหยัง
หามสองได้ เปิดเลย
มันเป็นตาย้านบ่
หนึ่งสองสาม
ว้าว พี่น้องอ่าพี่ช้างว่าตัวใหญ่แท้นี่
ใช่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 
อืมฮึ
จักโตจักโต
สอง สอง สี่ หก แปด สอง สี่ หก แปดโต
แปดมามาเบิ่งนำกันว่า
แปดหรือเก้าโตป้อตัวใหญ่แท้
โตอิหยัง ใช่ใช่ใช่
พี่น้องบอกว่าเพิ่นก็สิเลี้ยงกบนำเนาะ
ป้า
นี่ เพิ่นเอากบมาเลี้ยง
พ่อแม่พันธุ์
สอง สี่ หก แปด เก้าโต เก้าโต เก้าโต
อืม
เก้าหน้า เก้าไก่พี่น้อง
แม่นแล้ว
ป้ามีตัวใหญ่
ยัง
บ่เคยเห็นกบใหญ่เป็นจักเทื่อ
ยังบ่มีตัวผู้พี่น้องเพิ่นสิหาตัวผู้มาอีก
โอ้ บ่กล้าจับได้นี่ค่ะย้าน <laughs> เอาสิ่งเต่งไว้ก่อนบ่อ้ายกะเพิ่นไปฮดบังโม่บ่พี่น้องเห็นเพิ่นต่อสายใดไปก็ไปออกเนาะมื้อเช้านี้
แม่นไปกับไอ้อ๋องเนาะ
แล้วก็ มื้อนี้อั่นบ่อ้ายเพิ่น มีแบบว่าคนที่เพิ่นสิอั่นเอารถมาจกหนองให้บ่อ้ายนะพี่น้องเพิ่นมาอีกมื้อเช้านี้เนาะ
แม่นแล้ว
สงสัยสองเจ้าคนละบ่อนกับบ่อนที่มามื้อนั้น บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาราคาเท่าใดเนาะตอนนี้เนาะเราสิลองถามบ่อ้ายเพิ่นเบิ่งพี่น้องว่า
แม่น
รอบสองนี่คนที่สองนี่เพิ่นเอาเท่าใดจกหนอง เฮาน่ะอยากจกอยู่พี่น้องอยากเฮ็ดคูคูสระใหม่เนาะทางแคมค่ะไว้ปลูกต้นไม้แล้วก็อยากได้ดินแต่ว่า เราก็งบประมาณยังบ่หลายพี่น้องสร้างบ้านก็ยังบ่แล้วคักเนาะตอนนี้ก็ได้
แม่นแล้ว
ก็ต้องเก็บเงินไว้สร้างบ้านก่อนส่วนบ่าวอ้ายแหละ เพิ่นก็ ดีได้พี่น้องที่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเกษตรพอเพียงหั้นน่ะจั่งบ่ได้จากครอบครัวไปเนาะจั่งได้อยู่นำแม่นำครอบครัวเนาะพี่น้องบัดนี้น้องโตเกียวสิพาไปเบิ่งหนองสระที่บ่าวอ้ายเพิ่นสิจกพี่น้องเอ้ย
แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้บ่ค่อยมีลมปานใดเนาะ คนนี้ละเพิ่นเป็นเจ้าของรถแมคโครคนใหม่เนาะที่เพิ่นสิมาเบิ่งแล้วก็ประเมินราคาเบิ่งว่าราคาสิประมาณเท่าใด
คนละคนที่มากับพอสาธุ บอกเพิ่นนะ
น่าจะแม่นคนละคนเนาะ เพราะว่า
เพิ่นมาประเมินให้
แตงโมเบาอ้ายเนาะ ต้องการน้ำพี่น้อง หนองอะพัดตื้นเพิ่นก็เลยสิมาเบิ่ง มาเบิ่งก่อนมื้อนี้ น้ำหนองบ่อายกะเหลือแต่เพียงหัวเข่าเพียงกลางขาได้พี่น้อง ผักบงเนาะ บ่ฮู้ว่าปลาที่บ่อายเพิ่นปล่อยลงสิเหลือประมาณเท่าใด คือบ่เห็นน้ำติ่งเลย
น้ำนะพี่ยังเหนียวลงอยู่นะ
แม่นประมาณเพียงนั้น
ต้นส้มเสี้ยวพี่น้องมีใครเคยกิน
แม่นต้นส้มเสี้ยวนี่
พอมันแก่จะพามากิน
หมากเพิ่นแก่แล้วเราสิกินในมันเนาะ
เอาไปใส่ต้มปูต้มปลา ถ้าบ่มีส้มนะพี่น้องเอามาส้มเสี้ยวไปใส่ต้มปูต้มปลาก็ได้เนาะ
แม่น
มันส้มเปรี้ยว
สวนแตงโมบ่อายก็ยังบ่ได้ออกดอกพี่น้องเรามาลุ้นไปนำกันเนาะ นี่ มาเราสิมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ลองให้พี่น้อง เอฟ ซี ลองประเมินเบิ่งเนาะว่าเราหาสิเฮ็ด เฮ็ดหนองใหม่เนาะเฮ็ดคันสระอยู่วังนั้นสิประมาณเท่าใดพี่น้อง ลองประเมินกันเข้ามาแล้วก็เราสิไปฟัง ตัวจริงเนาะ
ทำมาทำมาเป็นแบบแบบอะไรเลยราคาเลย
เมาวะเมาก็ได้แทกเบิ่งคือกันได้ประเมินเบิ่งคือกัน
แบบ แบบ
เดี๋ยวให้เพิ่นประเมินเบิ่งเนาะ
อืม
จะมีเจ้าหนึ่งมาเบิ่งเขายังยังโดนอีกสองสามทิศ
เขาเบิ่งเขาเฮ็ดไปไดเขาลง
เขาก็เขาบอกตามเฮาเฮ็ดอะไรเฮ็ดคันมานี้เฮ็ดคันใหญ่ไปนี้เฮ็ดคันตัวนั้นมานั้น แต่ตัวนั้นก็จกขึ้นจักหน่อย แปลงแปลง แล้วก็ถมตัวนี้ขึ้นมา
ครับ คันเว้าเรื่องคันเนาะคันเว้าเรื่องคันนี่มันลางเทื่อดินเจ้าบ่อยากเอาออกมันบ่เบิดอยู่พื้นหนอง
อืม
ลางเทื่อเจ้าจะได้เลือกสองเมตร คันพอเลยเขาก็มันบ่ฮอดสองเมตรก็มีนะพื้น
เออก็อย่ามันคันคันพอ
เขาเฮ็ดคัน
แต่ว่าจกจกขึ้นมาใส่นี่นะใส่นี่ก็พอเลย
เพราะว่าบ่อนนี้มันลุบเด้
อืม ไม่ใช่นี้ ไอ้ตัวนี้ให้ให้ ให้มันเทียมกับตัวนั้นนะ
ตัวนี้มันต้องใช้รถด้ามนะแก้ขึ้น
อืมครับ
รถด้ามแก้ขึ้นคอกเอา
พอจากนี้บ่ได้บ่จก
ได้แต่มันบ่ถึง
ให้ให้รถฟอร์ดเขาดุดไปเนาะ
เออคันรถดุดๆไปเลยเห็นได้
ให้รถฟอร์ดดุดเอาก็ได้ให้รถฟอร์ดดุดเอา มีแต่จะจกขึ้นมาเลย
รถขึ้นมาก็ได้
อ่า
สามหนองนี่ปลาขอหลายแฮง
เพิ่นว่าว่าน้องเฮานี่คือปลาสิหลายว่าซั่นเฮาเลยว่าปลาปล่อย
ปลาขอ
เพิ่นเลยว่าว่ามีแต่ปลาข่อ
คืออะไร
ปลาที่ปล่อยลงไปนั้นปลาข่อกินเบิดแล้วเพิ่นว่า
แม่นปลาขอหลายก็สิเฮ็ดเอาไดเนาะปลาขอมาเฮาสิเอาออกเบิดหั้นนะ
ถ้าน้ำแห้งปีนี้ก็คือเฮาสิเอาออกอีก
ว่าจะเล่า
เอาออกเอาเอาปลาข่อออกอีกพี่น้อง
ปีนั้นมาจับปลาขอได้หลายหลายเนาะ
นะ เราจะบัตรกัน
แม่น
ปลาอันอื่นบ่ค่อยมีเลย
บอกมา โอเคโอเคเราจะว่า
หนองกลางแฮ่งหลายบ่เคยดูดมัน
บอกเรียกกัน
ก็พ่อกินไปเลยป่ายังโบราณยังตัวใหญ่เลย
แม่น
แม่นย้านกินเบิดแล้ว
โอเคจะประเมินเบื้องแล้วว่าเท่าไหร่
ต้นมะกะทันก็ดกดกพี่น้อง
ยาวระดับสี่สิบเมตรนะยาว
อืมระดับนี้แหละ
กว้าง
แต่เขาจะเอาประมาณนี้แหละบ่บ่ฮอดยามฮอดพุ่นดอก
กว้างประมาณสิบสองเมตร ไปยืนเบิ่งก็ได้นะ
อืม
แทกเลยบ่เกินท่าน
อืม เอาเขาจะเอาคันจากต้นกล้วยมานะยกขึ้นมาแปลง
คันน้ำอยู่นี่โอ้ยคักเลย
อืม
เอาลงแต่พื้นนองอีกแมตรห้าสิบก็พอละ
อืมไม่น่าที่พอก็ได้ตามเจ้าว่าแหละ
ลองประเมินราคาเบิ่งเนาะว่าสิเท่าใด
เอาลงให้จากขึ้นนองลงให้เมตรห้าสิบเนาะ
แมตรห้าสิบแต่พื้นนองลง
แต่ว่าดินงามเลยนี่
อืมมันก็
แม่นดินงามแรงพี่น้องว่างนี้
พอดีได้ แต่ตัวนี้ได้
เฮาสิ
ลงตัวแล้ว
อืม
มาขุดเอาไปเฮ็ดไปใส่กอหน่อไม้เลยดินงาม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาจกเป้งทิ้ง
เออเป่งทิมเลยเป่ง
ขุด ขุดคันเลยนะขุดออกเลย
อืมมันลงหนองนี้
ปลาปล่อยลงหนองกลาง <laughs> ไหลมา
ปลามลงนองนั่นอยู่แล้วคันบ่อัดไว้
หมดแล้วเขาจะเอาอย่างกัดเอาเนาะเอา พอได้กิน
บอกอ้ายปล่อย
ปิ้งแล้วนี่ปลาข้อลายนี่
ไหลลงสองหนองพุ่นเบิด
หลายหลาย
แสดงว่าเราได้กำไรพี่น้อง
ขายป่าน้ำเนาะ
จับมือเปล่านะหนองนี่แหละพี่น้องปลาขอหลาย
หนองนี่แหละ น้ำเริ่มแห้งแล้ว
อันนี้ก็อันใหญ่เลย
มารวย
คันเราเฮ็ดคันขึ้นนี่ก็เราสามารถปลูกต้นไม้ได้
เนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น
เจ้าเฮือกับมาพายนี่เนาะ
อืม
เฮือไม้นะ
เจ็ดร้อยสามตาเมตรเจ็ดร้อยสามเมตรก้อน
ผักบุ้ง
อืม
มารวย
เข้ามาเจ้าจะขายดินได้
มารวย
บ่ได้ขายได้ในดินแก้วบ่ได้
บ่ขายเนาะ ได้แหละมีทางเด้
คันได้ขายดินเขาก็จกลงเลิกตื้มอีก
นี่ออกนี่ก็ได้นี่
อืม
แต่ว่าราคาที่เขาล้มกันนี่เอาแม่นห้าสิบเริ่มต้น
อืมไม่น่าขึ้นเริ่มต้นเลย
ความเลิกนะ
อืม
เอาว่า
ถ้าว่ามันมีดินบ่ซื้อเขาก็จกให้เจ้าเขาสองเมตรก็มี
เออ
โอ้
แล้วแต่เขาเอาดินน้อยดินหลาย
แม่นเจ้าสิขายดินเฮาเฮาจกได้
นะ เออ ทั้งหมดมันจกเจ็ดร้อยสามเมตรก้อน
อืม
ทั้งเบิดนี่น้องเจ้านี่ไล่สี่สิบคูณที่สองไว้
โดยโดย
คูณแมตรห้าสิบ
น้องก็ กวงอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
เอาไปใส่คู่สระเฮาได้บ่น้องดิน
โอ้ยสิเอาไปได้อยู่บ่
ตกอยู่สักแปดพันแปดร้อย
ได้เดี๋ยวจะเคลียร์ทางนี้
เอา
เออ
เนาะอ้ายเนาะ
เออ
นี่เคลียร์ออกทางนี้
แต่ว่าคันนี้ถือว่าเรียบร้อยนะซ้ำเจ้าจะได้
ลงลงหนองสระ
ทำทำเฮาอยากได้ละ
อืม
เอาสูงๆเนาะ
รถแล่นหมดแล้ว
เอาสูงสูง
บ่สูงกับบุปันใดแล้วน้ำในนี่ถ้าตัวนี้เลิกลงเลยตัวนั้นมันสูงเองมันโดยปริยายแล้วแหละสูงเองตัวนี้เลิกอันนี้เขาได้ขยายหน้าคันออกมาให้รถแล่นได้เนาะ
อืม
อืม
อันนี้คือกันนี่จะตีขึ้นเป็นคันใหญ่เลย
อืม
แม่ละตีคันใหญ่สบายดีเนาะตอนนี้เพิ่นก็ได้มาเบิ่งเนาะเกียวเนาะมาเบิ่งหนองสระเฮามีสองเจ้าเลยที่มาเบิ่งเนาะราคาก็บ่ต่างกันเนาะราคาประมาณเดียวกันเพิ่นคิดเอ่อเป็นเม็ดก้อนนั่นล่ะ
แม่น คิดเป็นเม็ด
คันเก่าก็ราคาเดียวกันคันใหม่เพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นว่าคันใหม่สิมาไวเนาะเพิ่นว่ามื้อมื้อสองมื้อสามมื้อสิมาแต่คันเก่าน่ะเพิ่นสิมาประมาณอีกทิศหนึ่งสองทิศบัดนี้เพิ่นเว้าราคาเกี่ยวเท่าใดก็พอกิน
เพิ่นว่าสองหมื่นห้าพี่น้องต่อแนวใดก็บ่หลุดเนาะเพิ่นว่าว่าน้ำมันแพงช่วงนี้เนาะกำไรก็บ่ค่อยหลายเพิ่นว่า
อืม เฮาก็มีงบนำหมื่นเดียวบาดนี้
แม่น
สิขอจ่ายเพิ่นก่อนเนาะแล้วเราคนรู้จักกันเนาะนี่เนาะ
จ่ายเพิ่นก่อนหมื่นหนึ่งบ่พอก็ผ่อนสิ
อันน่ะ ลูกเพิ่นหลานเพิ่นเป็นเป็นคนรู้จักกับเราเนาะเป็นอ้ายรักกันเพิ่นมาเล่นกินนี่เด้เพิ่นเออเพิ่นว่าจ่ายก่อนเท่าใดก็ได้เพิ่นว่านะสิมาเฮ็ดให้ก่อนอืม
ผ่อนเพิ่นเอาเป็นเดือน
เฮาสิจ่ายก่อนหมื่นหนึ่งแหละ ที่เหลือแล้วเราจะผ่อนเอาเด้อพี่น้อง
อืมผ่อนเอาเนาะนี่หากำลังไปเซโนมาพี่น้องนี่ไปซื้อหัวอาหารไก่พันไข่มา
อืม
เพราะว่าเพิ่นสิเอาไก่พันไข่มาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
เฮาแล้วเฮาสิเฮ็ดหัวอาหารเองเนาะไปซื้อนี่สอบละสามแสนกว่าห้าร้อยกว่าบาทเนาะ
ป๊าดโต
เฮ็ดเองเห็นเพิ่นอั่นสอนเฮ็ดเนาะ
แพงเนาะ บัดนี้เราสิมาเฮ็ด
อืม
คักใด
เองเนาะเราสิซื้อมันสำปะหลังที่เพิ่นขายซื้อมันแห้งมาเนาะมามาผสมกับรำแล้วก็ผสมกับกากน้ำตงกากน้ำตาลมาเบิ่งเราซื้ออุปกรณ์มาอุกใจแรงขนาดเลย <laughs> พี่น้อง
มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องบ่าวอ้ายคือเสาหลักของครอบครัวเนาะ
นี่คือเครื่องอัดอาหารเนาะอัดอาหารเม็ดเนาะ
เครื่องอัดอาหาร โอเค
อาหาร
ราคาหมื่นกว่าเนาะ
อาหารไก่
เครื่องอัดอาหารไก่
สองร้อยกิโลเนาะนี่เออไปเบิ่งนี่
บ่อนบดบ่นี่
สามหัวสามลูกกิ้งเนาะ
อืม น้องน้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
มันคือเป็นดำๆแบบนี้
ตามลูกกิ้งเพิ่นทดลองให้เนาะ เฮาเฮ็ดหัวอาหารเฮาอันต้นหญ้าต้นหญ้าหักเฮามาผสมแล้วเฮาบดออกมาเป็นเป็นเม็ดอาหารเลยเนาะให้ไก่กินเบิดเลย
อืม
เอาหญ้าหวานมาบด ใส่มันใส่ห้ำ
ใส่มันใส่ห้ำแล้วก็มีหมักสาลีแต่เฮาบ่มีก็เฮาก็ใส่ตามที่เฮามีก่อนเนาะ
แม่น
ไก่ก็ไปถามทาบทามไว้เนาะประมาณร้อย ร้อยซาวโตนี่แหละ ไก่ก็เฮา แต่เพิ่นเฮ็ดก็ได้เฮ็ดให้เต็มที่เลยเนาะ
เพิ่นว่าจั่งใดของใส่ไก่
ของใส่ไก่เพิ่นว่าให้ บ่ได้แล้วเดี๋ยวคุยกันเนาะเพิ่นว่าอยากได้เติมอีกของใส่ไก่นะเติมอีกห้าพันพู้น
ว่า แพงเนาะ
เดี๋ยวมื้อที่เพิ่นมาแท้ๆนะ เราสิมาเว้ากับเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องว่า คองใส่ไก่นี่เฮ็ดแถมให้เราได้บ่เนาะ
บ่ได้เพิ่นบ่ได้เพิ่นเว้าแล้วกินเองเพิ่นว่าขออีกห้าพันเพิ่นสิเฮ็ดของใส่ไก่ให้
โอ้ยบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
ฟองเดียวได้ห้าพัน
อือของเดียว
ก็
บ่ไหวบ่ไหวแบบนี้
เนาะ ถือว่าแพงเด้พี่น้องราคานี้ค่ะเนาะ
บ่ว่าสิเว้าหยังเพิ่นก็เว้าว่าโอ้ อั่น น้ำมันแพงพี่น้อง
จักคนเพิ่นอีกเนาะคนเพิ่นคนงานหั้นนะ
สองอย่างนี้อันนี้คือเครื่องเครื่องซับหญ้าเนาะตัวนี้ สิบล้านกีบเกือบสิบล้านเอ่อปลายๆนิดหนึ่งค่าส่งอีก
อืม
อันนี้เครื่องซับต้นกล้วยแล้วเดี๋ยวเราทดลองเบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งเนาะ
โอเค
ซับแบบมุ่นละเอียดเลยแบบต้นกล้วยมุ่นแล้วเราเอามาสมกับห้ำแล้วกินได้เลยเนาะ
อืม
เราเฮ็ดหัวอาหารก็สบายบัดนี้ กั้นใจซื้อเนาะนี่เนาะแบบเบิดเนื้อเบิดตัวเลยบ่มีหยังเลยรถจักรรถเก๋งขายหมดเลย
บ่อายขายรถมอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้องมาซื้ออัน
แม่น
ขายเบิดเลยขายทุกอย่างบัดนี้ทีแรกว่าเราบ่ซื้อไก่
เครื่องบดอาหาร
ว่าสิไปซื้อต้นไม้
อืม
คิดไปคิดมาเลยเอาไก่มาก่อนเอาไก่มาพอได้ขายไข่มัน
ขายรถจักรเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็น
บ่มีหยังจักอย่างเลย
ซาเล้งเนาะ
ซาเล้งเขาได้ค่ะ
เบิดเนื้อเบิดตัวแล้ว
บ่อายเบิดเนื้อเบิดตัวพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ใจอยู่บัดนี้
ก็อยากให้พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้บ่อายเนาะ ให้ประสบผลสำเร็จพี่น้อง
พอได้เงิน YouTube ใครเนี่ยยังสิรอจักจะเตือนเดี๋ยวสิได้เงิน YouTube พอไปมา ลงทุนจักหน่อยเนาะ
รอพิน รอพินอั่น
อืมมามาเบิ่งกบมาเบิ่งกบนี่
ฟังเบิ่ง
กบเฮากองมาแล้วกบ
ฟังเบิ่งเบิดเดือนนี้
เบิ่งแล้วกบ
เอาเบิ่งแล้วรักเบิ่งแล้ว
เบิ่งแล้ว
เออบัดนี้เฮาสิไปเอาตัวผู้เพิ่มตัวผู้กบกบนาเนาะ
อืม โอเค
เพิ่นเลี้ยงไว้แต่ตัวมันใหญ่อยู่แก่แค่นี้
อืม
เพิ่นสิปั่นให้เฮาโลละหกสิบพันเฮาสิซื้อมาผสมกับกบกบอันนี้เฮา
เราสิเลี้ยงกบ
ไปตัวหนึ่งพี่น้องกบใหญ่ไปตัวหนึ่งตัวซ้ำพี่
บ่ทันแล้ว
ออก ออกไปหนองนี่แหละ
สงสัยลงหนองเรียบร้อยแล้ว
ไปไข่บ่ทันมันมันโดดแฮง
กลับสู่ธรรมชาติ
อืม
ก็อย่ามันเนาะเดี๋ยวมันอยู่หนองซ่าเฮานี่แหละเดี๋ยวก็เห็นดอก มันออกจากตะหน่างเฮาบ่ได้ดอกเพราะมันตัวใหญ่
อืม
มันสิอยู่ในนี่แหละ กบเบิ่งเรียบร้อยเนาะ
คัน คันว่าประสบผลสำเร็จนี่ก็ได้ขายญ้อนได้พี่น้องเอ้ย
อืมได้ขาย
ว่าพื้นไข่ไก่หรือว่าเป็นกบเป็นไก่เนาะ ไก่ก็สามารถเลี้ยงแล้วก็ส่งให้ อั่น เซโนได้เลย
เออแม่น ตั้งใจซื้อๆแต่โดนๆแล้วนี่นะ ตั้งแต่หลายปีคิดไว้อยากได้ตัวนี้นะ อยากได้ตัวนี้กับตัวนี้ แต่ตัวนี้หาอยากได้ของไทยเนาะที่ว่ามันเครื่องละ
จน
เก้าพันห้าร้อย แต่เฮาเงินเฮาบ่ถึงเฮาเอาตัวนี้
อืม จนได้ตัดสินใจขายรถพี่น้องเอ้ย บ่อายก็ได้เนาะ
อืมสองล้านสองล้านแปดแสนเท่าไหร่สองล้านแปดแสน
ประมาณหกพัน
โอ้ ตัวนี้ก็คือกันนี่ตัวนี้
สี่พันนี่มั้ง
ประมาณสี่พัน
ตัวนี้หกหกล้านห้าแสนกีบ
หมื่น
หมื่นหมื่นเอ่อหมื่นหมื่นเอ็ดคือหมื่นหมื่นเอ็ดเนาะหมื่นเอ็ดหมื่นสอง
แม่นแม่นแม่น
เพื่อสิเอามาจากเซโนเด้เข้าไปเอาเซโนเนี่ยแต่เครื่องเกษตรเขายังยังอยู่สั่งไว้อยู่เซโนเนาะยังสามสี่อย่าง
โอเค
แต่ราคากับบ่แพงเนาะราคาอย่างละพันนี่แหละ
อย่างละพันสองพันเลยพี่น้อง
อืมเดี๋ยวเขาสิเอามาประกอบกันเนาะ
การลงทุนครั้งใหญ่ของบ่อายเนาะนี่เนาะ
หัวอาหารเออแม่นแหละหัวอาหารเขาก็เอามา อันนี้หัวอาหารเอามาเพราะว่าอย่าง เอามาลดต้นทุนเขาสิเอาผสมกับ อันนี้เนาะเอาตัวแพมันนำ
อืม
เขาให้กินเลยบ่ได้
กับต้นกล้วย
อืม
ผสมกับต้นกล้วยอะพี่น้องแล้วก็
ไก่พันไข่
หญ้าหวานอหย่างนี้แหละ
แม่น เอาสิเป็นจั่งใดก็มารอติดตามรับชมในคลิปหน้าพี่น้อง
โอ้
สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาจังใดก็ ขอขอบบุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family เนาะพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
บ๊ายบาย